ต้องเร่งต้องเบียด ทีมงานนี่บอกให้เดินอย่างเดียวถ้าเดินช้านี่จะเข้าร่องแข้งของเพชรสองแควครับ
ต้องเร่งแล้วล่ะครับยกที่3ครับเกมของปราบศึกครับ เตะไปหนึ่งโดนคืนมาดูครับ ออกที่ออก1 2 3เลยนะครับจังหวะโต้ของเพชรสองแคว
เรียกว่าต้องโหลดแล้วนะครับ ปราบศึกพยายามจะเจาะยางนะครับโหลดให้เพชรสองแควนี่ลงมาให้เท่ากันให้ได้แล้วก็มีแข้งขวาลำตัวโอ้โหเวลาออกนี่ก็ออกแม่นออกแรงเหมือนกันนะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องดูนะครับทีมงานบอกให้เบียดเข้าไปนี่โดนล็อกเอาไว้ก่อนมาดูวงในจังหวะการวงในนี่ถือว่ายังคู่ขี้แล้วครับยังไม่มีใครได้เปรียบกัน แต่เกมก็เริ่มที่จะเร้าใจขึ้นตามลำดับแล้วครับมวยคู่นี้
อ้าวจับได้โต้คืนครับ ซ้ายคอยกระแทกไว้เตะซ้ายครับซ้ายหน้า เตะขวานี่ครับ แม่เตะขวาต่อยมาเตะซ้ายครับ แต่พยายามโต้คืนหนักๆนะครับออกน้อยกว่าแต่เน้นคุณภาพนะครับลูกโต้ของ ปราบศึกครับ
ดูแล้วใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเลยนะครับเพชรสองแควนี่ก็ออกแข้งได้สวยๆปราบศึกบอกไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เริ่มจะเจาะยางโอ้โหต้นขานี่แดงเป็นปื้นไปหมดแล้วนะครับเบียดไปเรื่อย ดูนะครับ จังหวะการไล่แขนจะปล้ำในนี่ก็โดนกดแขนเอาไว้เหมือนกันเพชรสองแควก็ไม่ยอมนะครับดูครับโอ้โห เอาละครับบรรยากาศในเวทีนี่เชียร์กันสนุกสนานเร้าใจเหลือเกินครับ
เตะซ้ายครับเพชรสองแคว ปราบศึกขยับเข้ามาเตะเจาะล่างเพชรสองแควโต้คืนครับ นี่ครับแข้งซ้ายหน้าครับ ดีดได้อย่างต่อเนื่อง ถีบไว้ก่อนเพชรสองแควนี่ครับดักเสียบเข่าซ้ายเลยโต้คืนด้วยเข่าขวาครับปราบศึก วงในแทงขวาตีเข่าขวาคืนมา
โดนเจาะยางเข้าไปก็ทำท่าจะสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับแต่ ยังไม่ออกอาการมากนักนะครับมีแข้งซ้ายแล้วก็แทงซ้ายคอยสกัดเอาไว้นี่แหละครับเบียดเข้าไปปราบศึกประเภทชนอย่างเดียวอยู่แล้วเชิงไม่สนนะครับ แต่ว่า เพชรสองแควก็มีโต้ตลอด นี่โดนขาเอาเบียดเข้าไป ซ้ายลำตัวนี่แม่นเหลือเกินนะครับออกมาแต่ละดอกนี่เนื้อทั้งนั้นเลยครับเพชรสองแคว
เจอแข้งซ้ายมาครับคิดช้าทำช้าไม่ได้เลยครับแข้งขวาเตะเจาะล่างไป กดดันต่อครับเจอแข้งซ้ายมาก่อนเตะขวาเจาะล่างมาซ้ายหมัดขวาไม่โดนครับแทงเข่าขวาโต้คืนด้วยเข่าคืนมาเพชรสองแคว
ดูว่าปราบศึกเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับมีลูกเตะเจาะยางมาก่อนแล้วก็หมัดขวาจะปล้ำในเอาซ้ายยังคงทำงานได้อย่างต่อเนื่อง โอ้ดูวงในดูจังหวะการไล่แขนบิดเหลี่ยมโอ้โหเป็นปราบศึกเททิ้งไปเลยแล้วครับเดี๋ยวมาตาม
ประพลครับ ต้องพยายามเดินให้ติดตัวสร้างความกดดันให้มากขึ้นเลยครับต้องเร็วขึ้นเลยครับปราบศึกครับเอาเททิ้งไปเลยครับ
เริ่มจะเดือดเหมือนกันนี่แหละครับลูกเตะขา จะสร้างปัญหาหรือเปล่าเพชรสองแควมีแข้งขวามีหมัดขวาคอยบวกโอ้โหปราบศึกดูว่ายังแข็งแรงนะครับหลักเหลี่ยมเชิงจะเป็นรองก็จริงแต่ว่าพยายามจะเบียดจะปล้ำในสู้เกมการชกตอนนี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยนะครับมวยคู่นี้เอาละครับเจาะยางอีกแล้วครับออกเจ็บๆทุกดอกครับ
อ้าวนี่ครับแข้งขวาเตะเจาะล่างขึ้นไป แข้งขวาครับจับได้จับได้นี่โต้คืนด้วยขวา เทไม่ล้มครับ เดินเข้าไปครับปราบศึก ขวาเตะเจาะล่างไปครับที่พับในเจอแข้งซ้ายโต้คืนมาเตะขวาเจาะล่างย้ำไป
ดูว่าปราบศึกนี่จะยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งมั่นใจนะครับขยับเข้าไป เพชรสองแควซ้ายโอ้โหซ้ายก็ออกสวยแล้วครับไอ้วงในวงใน ยังคู่ขี้สูสีนะครับวงใน มาดูกันว่า2ยกที่เหลือนะครับยกกว่าๆที่เหลือนี้จะพลิกเกมได้หรือเปล่าเบียดเข้าไปเจาะยาง ปราบศึกต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับแล้วก็แทง สู้โต้ตลอดครับ
ไม่คิดช้าทำได้ทำช้าไม่ได้เลยครับชั่วโมงนี้ของปราบศึกครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วอย่าออกลูกลังเลครับเดินเข้าไป เดินเข้าไปเจอแข้งมาก่อนเตะเจาะล่างขึ้น ในต่อในครับตีขวาก็โต้ด้วยขวา
โอ้โหเกมยังเบียดกันเหลือเกินนะครับสถานการณ์ดูแล้วน่าจะถึงชิงดำแน่ๆนะครับมวยคู่นี้ ปราบศึกโอ้โหแข้งขวา ออกสวยแล้วครับเพชรสองแคว วงในก็ตีได้ ไอ้ปราบศึกก็ไล่แขนแล้วก็ตีโต้นะครับ ไม่ยอมกันเลยแล้วครับ
ช่วงปลายยก4แข้งขวาของปราบศึกครับขวาอีกทีหนึ่ง ไม่ถึงครับขวาสุดท้ายครับ แข้งซ้ายครับ ขวา เดินเข้าไปมุ้ยศอกครับพยายามสับเอาเลยครับปราบศึก
โอ้โหแต่ว่าเวลาโต้คืนก็โต้แม่นนะครับเพชรสองแควอยู่ที่ปราบศึกแล้วนะครับจะเบียดจะชนได้ขนาดไหนมาถึงตอนนี้เบียดเข้าไป จะปล้ำใน ทีมงานก็บอกว่าให้เดินเบียดให้ชนตลอด เกมนี้ยัง คู่ขี้เอาละครับยกนี้นี่ทาง คุณไก่สิทธิ์แก้วประพลนะครับบอกให้เดินให้เร็วมาแล้วครับแข้งขวาต้องทำให้ต่อเนื่องเอามาดูกันนะครับวงใน ตี โอ้โหเพชรสองแควก็มีล็อกแล้วก็หมุนตีโต้อยู่นะครับไม่ยอมนะครับวงในอยู่ที่ว่าปราบศึกจะไล่จนกระดานหรือเปล่าพยายามจะเบียดต้องเจาะล่างต่อยหมัดอย่างต้นยกที่4ที่ผ่านมาแล้วครับ
อ้าว กดดันครับเดินเข้าไปครับ ตีเข่าขวา
เกมการชกยังสนุกนะครับ แต่ว่าเพชรสองแควนี่ดูจะมั่นอกมั่นใจนะครับดูว่าชกแบบไม่กดดันเลย มีหมัดหน้าคอยแย่แข้งขวาเข้าในก็ล็อกเอาไว้ดูจะมั่นใจคุมเกมแล้วแหละครับเพชรสองแคว ส่วนปราบศึกนั้นโอ้โหทีมงานบอกให้เดินต่อยหมัดฝันศอกแล้วเหลืออีกไม่ถึง2 นาทีแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วนะครับตอนนี้ครับ แม่เดินเข้าไปโดน ในขวางหน้าไว้แทงเข่าขวาครับ
ดูว่าจะเป็นรองความรวดเร็วแล้วก็เหลี่ยมเชิงนะครับทำให้ออกอาวุธได้ไม่ถนัด เพชรสองแควนี่มีลูกถีบแล้วก็แข้งคอยทำลายจังหวะหมุนออกข้างวนไปเรื่อยเข้าในก่อนล็อกเอานะครับเหลืออีก1 นาทีกว่าๆให้ปราบศึกนั้นได้ลุ้นนะครับต้องเร่งให้มากกว่านี้จะทำอะไรก็ต้องทำแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
แหมลูกหนักๆทำได้ดีเลยครับ ดูเงื้อง่าราคาแพงไปหรือเปล่าล่ะครับแบบนี้ครับ เพชรสองแควก็พลิ้วครับ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ วงในพยายามล็อกเอาไว้ เดินต่อลุยต่อครับยังไม่ยอมครับ ยกที่5ไม่ถึง1นาทีแล้วครับแต่ถ้าวงในน่าจะทันยากเลยครับ
แต่ดูแล้วเรี่ยวแรงนั้นก็ลดหายลงไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้แม้ว่าจะพยายามเร่งเพชรสองแควก็ล็อกเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อย ปราบศึกเบียดเข้าไป พอเข้าไปนี่ก็โดนล็อกก่อนนะครับไม่ยอมให้ปราบศึกนั้นออกหมัดฟันศอกได้ถนัดแล้วครับมาถึงตอนนี้แต่ว่ายังมีฮึดยังมีลุ้นอยู่นะครับเวลายังเหลืออีก20 วินาที เพชรสองแควล็อกเอาไว้เลยนะครับทีมงานนี่ยกนิ้วเลยครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับ ดูว่า เกมการชกในช่วงโค้งสุดท้ายของ ยกสุดท้ายแล้วเบียดเข้าไป ครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการสายยันเรือนเลืองนะครับก็เดินไปเก็บใบคะแนนนะครับ ใบที่1ใบที่2นะครับ แล้วก็สุดท้าย หันมาชูมือให้ เพชรสองแควพอศรีสุกการนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในคู่รองนะครับบุเร